ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เราก็ได้แนวข้อสอบเขียนจดหมาย A1 ไปแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมาดูกันว่า แล้วถ้าเป็นครูหรือว่าปกติครูจะแนะนำให้นักเรียนเขียนแนวแนวไหนนะคะ จากโจทย์ในคลิปก่อนหน้านี้นะอ่ะลองมาดูกันนะคะ ครูเอาขึ้นหน้าจอนะ ก็เราก็จะต้องขึ้นต้นจดหมายเลยเนาะ โดยที่เพราะว่าเราไม่รู้ขึ้นต้นอีเมล โดยที่เราไม่รู้ชื่อนะคะว่าคนที่เราเขียนถึงคือใคร เราก็ใช้คำว่า sehr geehrte Damen und Herren นะคะ แล้วก็คอมมาเนาะ ลูกน้ำนะคะ คำที่ต่อจากลูกน้ำเนี่ย ประโยคที่ขึ้นต้นหลังจากลูกน้ำเนี่ยต้องเป็นตัวพิมพ์เล็ก เห็นไหมคะ ในนี้คือ mein M จะเป็นตัวพิมพ์เล็ก ไม่ได้เขียนตัวพิมพ์ใหญ่นะ เราถือว่ามันต่อมาจากข้างบนนะคะ ก็จะเป็นให้แนะนำตัวใช่ไหม ก็จะเป็น mein Name ist จุดๆๆชื่อฉันคืออะไร Ich bin จุดๆๆ Jahre alt ฉันอายุเท่าไหร่ว่าไป Ich komme aus Thailand ฉันมาจากประเทศไทยอะไรก็ว่าแบบนี้ก็ไปรังสรรค์เอาเองนะคะ ในการแนะนำตัวเองเนาะถือว่าเป็นส่วนที่ครูว่าช่วยคะแนนได้นะในข้อสอบส่วนนี้นะคะแล้วเราก็ตอบคำถามที่เขาถามว่าทำไมถึงเขียนมา เราก็ใช้ไปเลยว่า Ich möchte einen Deutschkurs in Berlin machen นะคะ ก็คือฉันอยากจะเข้าเรียนคอร์สเยอรมันในเมืองเบอร์ลินนะคะ Ich habe Ihre Anzeige gelesen ฉันเนี่ยได้อ่านป้ายโฆษณาของคุณนะคะ und finde Ihr Angebot sehr interessant แล้วก็รู้สึกว่าข้อเสนอของคุณเนี่ยมันน่าสนใจนะ Aber ich habe noch folgende Fragen แต่ฉันยังมีคำถามดังต่อไปนี้นะคะ อย่างแรกเขาให้ถามราคาใช่ไหม เราก็เลยถามว่า Wie viel kostet ein Kurs นะคะ คอร์ส1คอร์สเนี่ยราคาเท่าไหร่ แล้วก็ wann beginnt der Kurs นะคะ แล้วคอร์สนั้นน่ะเริ่มเมื่อไหร่นะคะ Könnten Sie mir bitte die Informationen senden คุณช่วยส่งข้อมูลเหล่านั้นมาให้ฉันหน่อยได้ไหมนะคะ Ich freue mich auf Ihre Antwort นะคะ ฉันก็คือยินดีตั้งหน้าตั้งตาคอยกับคำตอบของคุณอะไรอย่างเงี้ย ใส่ตรงนี้ไปมันก็ดูสุภาพดีนะคะ แล้วก็โชว์ทักษะภาษาของเราด้วยเนาะ แล้วก็ลงท้ายนะคะว่า Vielen Dank im Voraus für die Auskunft ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับข้อมูล คำว่า voraus ก็คือล่วงหน้านะคะ ส่วนคำว่า Auskunft เนี่ยก็มีความหมายเดียวกับ Information เลยนะคะ ถ้าใครจำ Auskunft ไม่ได้ก็ไปใช้ Information นะคะอ่ะแล้วก็เราก็ลงท้ายไปว่า Bitte schreiben Sie mir ช่วยเขียนมาหาฉันทีหรืออะไรก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ลงท้ายจดหมายไปเลยว่า mit freundlichen Grüßen อันนี้ก็จะเป็นคำลงท้ายจดหมายแบบทางการ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะ ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นเป๊ะๆ